เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ เอา หลังจากที่ขึ้นจากบวกได้นะฮะ มาลุยกันต่อเลยครับผม แล้วก็กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวอุบลรถไถเงินล้านด้วยนะครับ เอา โอ้ ได้เวททวงล้อใหม่ฮะ เต็มล้อหน้าเลยครับผม แม่ เป็นหนังเป็นหนังแล้วฮะ โอ้ยหากินง่ายโพดหัวหน้า ดินจกสาขึ้นมาฮะ เอามาถม กะ ลมแทบทุกมองนะฮะในพื้น ฝั่งข้างล่างนี่นะครับ หวานเป็นขี้ดินดาก ดินดากดินเหนียวดินเหลืองอ่ะ กระจกมามันก็เจือนเจือนเชื่อนแล้วก็ฝนตกมาใส่น้ำครับ อ๋อ ไล่มาแล้วครับ แม่ นี่ดูฮาดิน นี่ บัวไหมนี่ พิกัดเดิมครับ เอาดินมาถมหนาแล้วก็น่าจะบ่เป็นหยังครับ โอ้ล้อหนาก็ยังอยากมุดแน่ ถือว่าได้อยู่เท่านี้นะครับ แม่หอบมาแบกจุกๆ โอ้ ไปตรงไหนก็น่วมไปหมดเลยครับ ฮะ บ่โอ้ยพอดีพักเบิด จะต้องมารถมาบ่มื้ออื่น แดดมันเข้า เอาบังป้ากล้วยแหละครับ ฮ่าคลิปนี้บ่มีช็อตปานใดพี่น้อง เขาก็ยอกะยองคือกันล่ะเสียเวลา <laughs> คันอยู่สองคันทางหอดพุ่นแล้วนั่น
สองพันครับกินเบิ่งเติบเลย เนี่ยมาทั่วอังเลย
ก็บ่ฮอดดอกต่อดิข่อย หิวนอนหลายล่ะ เอาแรงไว้ถ้าทำงานอีกมื้อแลง หอยมันสะซอก
นอนได้เนี่ยเป็นที่ก็จะยิบสิบเลย
ปานกับเมื่อทนตัว
ไปอันขามน้ำโขงที่เราเลย